สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะครับ และก็ลูกค้าบ้านคุณภูริทุกท่านนะครับ ก็เป็นบ้านพักรายวัน เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท สำหรับผู้ที่มาพักสองท่านนะครับ ก็เป็นบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำ ตอนนี้ก็ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองห้องนอน คุณผู้ชมจะนอนแอร์ก็ได้ จะนอนพัดลมก็ได้ ก็ราคาเท่าเดิมนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศข้างหน้านะครับ ก็พยายามอัปเดต ตกแต่งให้มีต้นไม้จะได้ร่มรื่น เวลานั่งตอนเช้าหรือตอนเย็นจะได้นะมีต้นไม้ได้มองได้ชมบ้างนะครับก็เป็นสวนเล็กๆนะครับ หน้าบ้าน ก็มีที่นั่งให้คุณผู้ชมได้นั่งพักผ่อนได้นั่งเล่น อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่อยากจะทำปิ้งย่าง ก็สามารถที่จะทำกิจกรรมครอบครัวได้นะครับนี่ก็อุปกรณ์สำหรับป้องกันอัคคีภัยนะถังดับเพลิง แล้วก็มีพัดลมเผื่อมียุงในช่วงมืดๆถ้านั่งข้างนอกนะครับ แต่ภายในบ้านก็ไม่มี ส่วนนี้ก็เป็นภายในบ้านนะครับ โซนนั่งเล่นกันนะครับ ผมเปิดแอร์ไว้ ก็จะมี Wi-Fi นะครับ ให้ใช้กันฟรีๆแล้วก็มีทีวีให้ดูหนังกันได้ทั้งวัน สามารถที่จะมาพักผ่อนก็ได้มาทำงานก็ได้นะครับ บางท่านเองถ้าเปลี่ยนบรรยากาศมาทำงาน ที่พัทยามาเที่ยวด้วยก็สามารถที่จะมาใช้ Wi-Fi ในการทำงานได้ ก็มีทีวี มีตู้เย็นแล้วก็กาน้ำร้อนเนี่ยสำหรับดื่มกาแฟได้แล้วก็มีอุปกรณ์ถ้วยชามเพื่อจะซื้ออาหารมากินกันนะครับ สามารถที่จะทำอาหารกินได้ แล้วก็มีน้ำให้ในตู้เย็นนะครับ ก็มีพัดลมเผื่อไว้บางท่านเองอาจจะไม่อยากเปิดแอร์ช่วงเช้าๆอากาศจะเย็นนะครับ นี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศห้องนอน หนึ่งนะครับ ก็ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย แอร์ใหม่ๆ คุณผู้ชมเองก็สามารถมานอน เย็นๆ เปิดแอร์นอนได้นะครับ ถ้าเปิดสองห้องเลย ก็เย็นทั้งบ้านเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้หรูหรามากนะครับก็ นะเป็นบ้านพักที่คุณผู้ชมสามารถที่จะรีแลกซ์ได้ มาทำงานได้มาพักเป็นครอบครัวได้ก็รองรับตั้งแต่ สองท่านนะครับ จนถึงนะเจ็ดแปดท่านได้ แต่ถ้า เจ็ดแปด ท่านก็อาจจะราคาที่สูงขึ้นไปหน่อยก็ประมาณ สามพัน บาทต่อวันนะครับ ส่วนถ้า ห้าหก ท่าน นะก็อยู่ที่ สองพัน ในวันธรรมดาถ้าวัน หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ สองพันห้าร้อย ถ้ามาไม่ถึง ห้าหก ท่านมาสัก สองสาม ท่านอย่างเงี้ยนะก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทหรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้ามาสามท่านพ่อแม่หรืออาจจะลูกไม่อายุนะ ยังเด็กอยู่ก็มาแค่สองท่านก็ คืนละ หนึ่งพัน บาท ก็มานอนกันครอบครัวสามพ่อแม่ลูกก็ได้ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง สำหรับท่านใดที่อาจจะมีลูกเล็กๆมา หรืออาจจะยังตั้งครรภ์อยู่ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ สะดวกในการนอนเตียงผมก็เผื่อไว้ให้ ก็เป็นที่นอน ที่ไม่สูงมากนะ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านเองก็ไม่อยากจะนอนที่นอน นี่ก็มีแอร์เหมือนกันนะครับก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วมีทั้งพัดลมด้วย ก็สามารถที่จะเปิดแอร์ก็ได้เปิดพัดลมก็ได้ได้ทั้งสองทาง อยู่ที่นะลูกค้าและคุณผู้ชมเองชอบ ก็มีห้องน้ำนะนี่อีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำก็จะมีสองห้อง ก็สามารถที่จะ อาบน้ำได้อาจจะห้องน้ำไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เน้นพักครอบครัวที่ราคาไม่แพงมากนะ ก็มีแอร์มีทั้งพัดลมให้ ส่วนห้องนี้นะครับก็ จะเป็น ห้องที่มีห้องน้ำในตัว เผื่อบางท่านเองอาจจะมาสองท่านก็นอนห้องนี้นะก็ มีห้องน้ำอยู่ในนี้เลยนะครับ ก็ติดต่อเบอร์โทรบ้านคุณภูรินะครับก็ที่ ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ ก็เป็นบ้านพักราคาประหยัดที่ไม่แพงมากสองห้องนอน สองห้องน้ำ ก็พักได้ทั้งครอบครัว วันธรรมดา ถ้าสองท่านนะครับก็ หนึ่งพัน บาท ถ้าวัน หยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดพิเศษศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้า สามถึงสี่ ท่านนะครับถ้าวันธรรมดาก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าวันหยุดพิเศษ วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ส่วนถ้ามา ห้าถึงหก ท่านนะครับ ถ้าวันธรรมดาก็อยู่ที่ สองพัน บาท แต่ถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดพิเศษก็ สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้ามา เจ็ดถึงแปด ท่านนะครับ ก็ราคาก็วันธรรมดาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ส่วนวันหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ หรือวันหยุดพิเศษก็อยู่ที่ สามพัน บาท เจ็ดถึงแปด ท่าน ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมีโอกาสก็ ติดต่อมาพักที่บ้านคุณภูริ อยู่ที่ อำเภอบางละมุง พัทยานะครับจังหวัดชลบุรี ก็โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับบ้านพักรายวันสองห้องนอนสองห้องน้ำก็พักได้ทั้งครอบครัวครับ